มาขอถ่ายรูปกับลุงพลเด้อค่ะ คนที่ไปแห่บุญพระเวทต่อจ้ะพอดีเพิ่นได้ข่าวลุงพลมาเพิ่นก็มา ขอถ่ายรูปจ้ะ บุญพระเวทพระเวท
บุญพระเวทนะครับบุญพระเวท
บุญพระเวทเมืองวานอน
ครับ มานี่จะดูแจ๊บหมดแล้วเนี่ย เออนี่ปูให้ย่านี่ปูให้เบานุ่น
มายังคะมาแล้ว
ตอนนี้เอาใจเบานุ่นนิดนึง
มาเด้อครับไข่มดส้มครับไข่มดส้ม
เป็นพากันมาเชียร์บ่าวนุจ้าบ่าวนุ จับใบดำใบแดงจ้า บ่าวนุคนบ้านวังเยี่ยมนี่ละค่ะ
เบิ่งซะผมขอขลุ่นน้ำแม่จะคำสองคำ ขอโทษนะ
ย่านั่งเลยครับย่า มา เสือไม่เสือคุณย่า
โบเดอร์ปาสิ
มีลมตลอด
ลบเดือนมาก
เดี๋ยวเพิ่นเข้าไปเบิ่งเพิ่นจะว่าเอ้ารูปเจ้าคือเอียงแท้ตั้งกล้องบ่ตรง
เอาแม่เสือคนนึงมาแล้ว
มาอีกแล้วผืนนึงเอาเอาไปออก เอาออกเอานั่นออก
พกเสือมาก็ไม่บอก นี่ไม่เอาปู เขาเสือมาอยู่นะครับ
นะ
สอง
ปูเสือเราได้กี่คนอ่ะสี่คนเหรอ
นางนางก็ได้สี่คนนะ
เอานางก็ได้สี่คนเหรอปูก็ได้สี่คนเหรอ
นางก็ได้สี่คน นางก็ได้สี่คนนะ
ยูทูบมือใหม่เนาะจ้ายังสั่นๆอยู่เห็นลุงยังสั่นใส่ <laughs> สั่นย่านว่ามันสั่นใส่ได้พี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม
ถึงเวลาแล้วครับ
เป็นแต่แสบเนาะ เบิ่งไอ้ พี่ชานใช้แล้วกินมะม่วงปลาร้าค่ะของ พี่ชานใช้
หนูก็นั่งกับยาย
ตกลงย่ายังไม่รู้ใช่ไหมว่าปู่ได้จับ
เบิ่งเพิ่นพากันกินข้าว ยำไข่มดแดงแม่เป้งปิ้งไก่จ้ะ
มีเครื่องอะไรปลาร้าอย่างเดียว
รักทายรัก
หน่อยเลยผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง อาหารห้ามเด้ผู้ชายเด้อที่มาลงกัน
เอามะม่วงไหม
ทานข้าว
นี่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 
สองคนโอ้
ได้โอกาสลุงพลมาวานอนเนาะจ้ามือนี่แม่ยุก็เลยขอโอกาสมาติดตามเฮ็ดคลิปเลยจ้า
บ่าวนุคงได้บวชแน่ๆถ้าไม่ติด สวัสดีค่ะพี่นรงค์นะคะจากสาวที่
เราก็จะเปลี่ยนคลิปนะคะ
เปลี่ยนไปหาลุง
ไปนะคะยังไม่ถึงคราวเรานะก็อยู่ที่อันดับสองร้อยยี่สิบแปดนะคะ สองร้อยยี่สิบแปดนะคะ
นี่ ยายยายแคท Channel ค่ะ
ยายแคท Channel นะคะ
อ๋อตอนนี้เราไม่ได้คุยกับบ่าวนุนะคะหนูคุยกับ
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่เด้อตอนนี้นะนะจ๊ะ
ขอ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ขโมย เอฟ ซี มาจากยายแคท Channel พ่อ
แซ่บขนาดใจเอ็ม
แน่ๆลุงพลสองสองแปดอยู่แน่ๆเลย
นี่จ่าเอ็ม
รับใช้ลุง
นี่น้องแอน Channel ค่ะ
ด้วย ขอบคุณค่ะเก้งหน่วยนะคะขอบคุณ
ก้อยไข่มดส้มครับ ใส่ปลาแดกมายังหน่อย
หันซ้ายหันขวาอยู่เนี่ยนะคะ
สำหรับคลิปนี้แม่ยุก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ขนาด
ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ยุด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่ยุค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เราไม่มีที่นั่งนะคะตรงนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่า